แต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
สนับสนุนโดย CP foton รถบรรทุกและรถบัส คุณภาพระดับ World Class จาก CP
กลับมาติดตามที่ในประเด็นใหญ่กันต่อนะครับเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 คุณผู้ชมก็อาจจะต้องตั้งสตินะฮะในการรับชมข่าวกันหน่อยเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดอาการหลอนเหมือนช่วงแรก
ค่ะ อืม
พอเห็นการระบาดปุ๊บเนี่ยเริ่มจับตัวเองละคุณกมลพรว่าเราเป็นหรือเปล่าคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนตอนแรกๆเลยที่โควิดเข้ามา
เริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวเริ่มไม่กล้าไปไหนซึ่งก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบนะแต่เรื่องของการใช้จ่ายเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็การท่องเที่ยวโดยเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยกระทบอย่างเห็นได้ชัด
ฮะ ครับ ฮะ
รวมไปถึงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างละเอียดดีๆบางทีพอเราได้ยินว่าบุคลากรทางการแพทย์ยังติดเลยเราก็รู้สึกตกใจ
ครับ ตกใจสิ
โอ้แต่ถ้าไปดูข้อมูลเชิงละเอียดลึกๆเนี่ยนะคะมันยังอยู่ในวงที่จำกัดได้
ครับ ดูตัวเลขกันหน่อยนะครับ
จ้ะ
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะฮะโฆษกของสบคเนี่ยต้องออกมาแถลงนะเราไม่ได้เจอคุณหมอสักพักหนึ่งละ
ใช่ใช่ไม่เจอคุณหมอมาสักพักใหญ่ๆ
คุณหมอต้องมาแถลงนะฮะสำหรับสถานการณ์วันนี้เนี่ยประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 25 รายซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับและเข้าสถานกักกันตัวของรัฐได้แก่ประเทศรัสเซีย 1 รายสวิตเซอร์แลนด์ 6 รายสวีเดน 1 รายสิงคโปร์ 1 รายตุรกี 2 รายสหรัฐอเมริกา 2 รายเกาหลีใต้ 3 รายเมียนมา 7 รายแล้วก็คูเวต 2 รายนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วก็เข้ามายังจังหวัดเชียงรายขณะนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมรวมแล้ว 46 รายนะฮะแบ่งเป็น 3 กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มแรกที่เรากังวลใจกันมากที่สุดก็คือกลุ่มที่เดินทางเข้ามาตามเส้นทางทางธรรมชาตินี่แหละเดินทางเข้ามาก่อนจะเป็นข่าวรวมแล้ว
ค่ะ
17 รายกระจายอยู่ใน 6 จังหวัดก็คือเชียงรายเนี่ย 6 รายเชียงใหม่ 5 รายกรุงเทพ 3 รายพะเยาพิจิตรและราชบุรีจังหวัดละ 1 รายส่วนกลุ่มที่ 2 ครับผู้ที่เดินทางผ่านจุดข้ามแดนและเข้าพักในสถานกักกันโรคท้องถิ่นของรัฐนะฮะซึ่งเดินทางเข้ามา 196 รายมีผู้ติดเชื้อรวมแล้ว 27 รายคิดเป็นร้อยละ 14 กลุ่มที่2เนี่ยนะฮะน่ากังวลใจเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็เป็นกลุ่มที่ต้องยกย่องเขาแหละคุณกมลพรคือเขาเข้ามากักตัว
ค่ะ
พอเข้ามากักตัวเข้ามาแบบถูกต้องเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เรารู้ว่าติดเชื้อหรือไม่แล้วก็กักบริเวณได้โดยง่าย
ค่ะ
แต่ไอ้กลุ่มที่1เข้ามาในเส้นทางธรรมชาติเนี่ยนี่กักบริเวณยากจริงๆนะฮะส่วนกลุ่มที่3ครับผู้สัมผัสผู้ป่วยในไทยรวม2รายก็คือผู้ป่วยในจังหวัดเชียงรายแล้วก็สิงห์บุรีและวันพรุ่งนี้นะครับจังหวัดเชียงรายได้เชิญชวนชาวเชียงรายร่วมทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะทั้งวัดโรงเรียนสถานที่ท่องเที่ยวร้านค้าห้างสรรพสินค้าและสถานที่ราชการและเอกชนใกล้บ้าน ก็คือ 10 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาพร้อมกันทั้งจังหวัดเลยก็คือ Big Cleaning พร้อมกันทั้งจังหวัดเลยเพื่อป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยเพราะว่าช่วงนี้คุณกมลพรเชียงรายสวยเหลือเกิน
ใช
เชียงราย่น่าเดินทางไปเที่ยวมากเชียงรายเขาก็ลุกขึ้นทำความสะอาดเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสบายใจ
มั่นใจแล้วก็กลับไปเที่ยวเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่กันนะคะในขณะที่ฝั่งกรุงเทพเองเรื่องนี้ต้องตามละเอียดนิดนึงเพราะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือมีรายชื่อของบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด -19 งานนี้เพจ Facebook ของเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองนะโฆษกของกรุงเทพมหานครก็เลยออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่ที่ ASQ หรือว่า Alternative State Quarantine นะคะบวกทั้งหมดเนี่ย1บวก4รายโดยคาดว่าการติดเชื้อมาจาก3สาเหตุด้วยกันคือโฆษกกทมพยายามอธิบายว่า 1. ติดเชื้อจากผู้ถูกกักกันแน่นอนก็
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องแบบไปคอยแบบดูแลตรวจเชื้อ
ฮะ
เช็ดจมูกเคลียร์เชื้อตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ก็คือทำงานด้วยความเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ 2ติดเชื้อจากสภาพแวดล้อมในสถานที่กักกันหรือเปล่าเพราะว่ายังไงก็ต้องทำอยู่ใน ASQ ถูกไหมคะ
ครับ
3ติดเชื้อระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันคือเพื่อนอาจจะไปทำงานที่ ASQ หรือว่า LSQ กลับมาแล้วมากินข้าวกับเราปาร์ตี้กับเราก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนี้พบว่าการติดโรคครั้งนี้เริ่มจากผู้ป่วยรายที่1ก่อนจากนั้นกลายเป็นอีก4คนตามลำดับซึ่งลำดับที่2จนถึง4เป็นเพื่อนกันทำงานที่เดียวกันเอารายแรกก่อนคือรายแรกเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าต้นทางมาจากคนนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
รายที่1เป็นหญิงอายุ26ปี1ธันวาคมทำงานที่ ASQ ในกรุงเทพไม่ระบุว่าคือที่ไหนรับเวรต่อจากผู้ป่วยรายที่3 2ธันวาคมไปสัมภาษณ์งานที่โรงพยาบาลฝั่งธนบุรีโดยสาร MRT ขาไปและเดินทางด้วย BTS ขากลับ3ธันวาคมทำงานในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเวลา 12 นาฬิกาตอนนี้เริ่มมีอาการตัวร้อนละ
ครับ
เวลา 19 นาฬิกามาที่โรงพยาบาลเอกชนเพื่อเก็บตัวอย่างทางห้องปฏิบัติการแต่ไม่ได้ตรวจเชื้อนะเธอมาทำหน้าที่ของเธอ4ธันวาคมเธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อเวลา
ฮะ
19 นาฬิกาตรวจพบเชื้อโควิด -19 คือเนี่ยรายแรกซึ่งโฆษกกทมบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นต้นทางคนนี้นะคะรายที่2อายุ40ปีค่ะ2ธันวาคมทำงานเก็บตัวอย่างแขกและสอนงานผู้ป่วยรายที่4โดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ครับ ฮะ ครับ
อันเนี้ยคนที่ 4เนี่ยติดจากคนที่2เนี่ยเพราะไม่ใส่หน้ากากอนามัย
อันเนี้ย ฮะ
เขาบอกว่าทำงานนะคะที่ ASQ กรุงเทพจากนั้นไปบ้านญาติที่ฉะเชิงเทราโดยรถยนต์ส่วนตัว3ธันวาคมทำงานที่ ASQ กรุงเทพค่ะและส่งผู้ป่วยยืนยันเข้าโรงพยาบาลโดยส่งผู้ป่วยไปทาง รถพยาบาล4ธันวาคมตัวเธอเริ่มมีน้ำมูกและ ตัวร้อนและเวลา 17:00 น. 5 โมงเย็นเธอเดินทางไปเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่ ASQ กรุงเทพที่เธอทำงานนี่แหละหลังจากนั้นเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนโดยผลตรวจจากห้องปฏิบัติการพบว่าเธอติดโควิด -19 ในวันนั้น
ครับ
นะคะรายที่ 3 เป็นหญิงอายุ 32 ปีค่ะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ 2 ธันวาคมทำงานที่ ASQ พบผู้ป่วยรายที่ 1 ทำงานร่วมด้วย 3 ธันวาคมทำงานที่ ASQ กรุงเทพ 4 ธันวาคมทำงานที่ ASQ กรุงเทพเริ่มมีอาการคันคอ
ฮะ
นี่รู้ตัวแล้วไปเลยนะเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่วันนั้นเลย 6 ธันวาคมเธอเดินทางเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง 19 นาฬิกาค่ะตรวจพบว่าติดโควิด -19
ครับคือเรารายงานคุณผู้ชมค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญจริงๆนะฮะผู้ป่วยรายที่4เนี่ยเป็นหญิงอายุ 25 ปีครับ27 พฤศจิกายนเนี่ยกินข้าวแล้วก็นอนพักกับผู้ป่วยรายที่2เข้าไปวัดไข้แม่และลูกสาวชาวรัสเซียที่นอนอยู่บนเตียงนะฮะส่วน 28 พฤศจิกายนทำงานที่ ASQ กรุงเทพมหานครรับประทานอาหารร่วมกับผู้ป่วยรายที่ 1 และ 2 ซื้ออาหารกลางวันที่ตลาดวัดแขกโดยสวมหน้ากากอนามัยส่วน 29 พฤศจิกายนนะฮะเริ่มมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วนะ 30 พฤศจิกายนเริ่มมีน้ำมูกเริ่มคัดจมูก1 ธันวาคมเนี่ยอาการไอมาละมีเสมหะด้วย2 ธันวาคมนะฮะก็ยังไปทำงานที่ ASQ กทมรับประทานอาหารร่วมกับผู้ป่วยรายที่
ค่ะ
2 ส่วน 5 ธันวาคมเนี่ยเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจเชื้อโควิด -19 คราวนี้เริ่มมีอาการท้องเสียส่วนวันที่ 6 ธันวาคมนะฮะตรวจพบว่าติดโควิด -19 ส่วนผู้ป่วยรายที่ 5 นะครับหญิงอายุ 27 ปีเริ่มจาก 3 ธันวาคมทำงานที่ ASQ กทมนะฮะกับเจ้าหน้าที่ 1 คนแล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันด้วย 4 ธันวาคมนะครับไปทำสวอปนะฮะที่ ASQ กทมก็คือมีการตรวจแบบโพรงจมูกอะไรเงี้ยที่เขาแบบใช้
ค่ะ การสำล
ก้านีสำลีแล้วก็แย่ๆเข้าไปเนี่ยนะฮะ พร้อมผู้ป่วยรายที่ 2 เวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาขึ้นเวรที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะแผนก ER ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ
ค่ะ
5 ธันวาคมไปเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 พบว่าผู้ป่วยเนี่ย พบว่าผู้ร่วมงานเนี่ยติดเชื้อนะฮะ 6 ธันวาคมพบเชื้อโควิด -19 แล้วก็ตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ขณะที่ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 ธันวาคมเนี่ยทางกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้เขาจะเข้มข้นมากเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการเดินทางของทุกท่านที่รายงานไปเนี่ยนะฮะที่ได้ติดโควิด -19 ก็เดินทางไปในหลายๆที่นะฮะคราวนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเริ่มที่จะ ไปตรวจตาละแล้วก็ไปทำความสะอาดเลยนะฮะไปตรวจพื้นที่ประกอบด้วย
ค่ะ
4 ประเภทก่อนนะครับที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงนะฮะอย่างสนามมวยผับบาร์คาราโอเกะและพื้นที่ต่างๆให้ครบทุกแห่งเพื่อเฝ้าระวังเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 นั่นเองฮะ
งานนี้ก็จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะฟังท่านรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขนะคะผู้เกี่ยวข้องโดยตรงคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่ากรณีพบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด -19 โดยให้สัมภาษณ์ว่าในกรณีนี้เป็นบุคคลที่เข้าไปปฏิบัติงานในสถานกักกันโรคและเกิดติดจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้ากักตัวเช่นมีการแยงโพรงจมูกหาเชื้อโควิด -19 ในผู้กักกันตัวในสถานกักกันโรคที่ทำมามากกว่าหมื่นครั้งมันก็มีแหละที่อาจจะมีการกาดตกเล็กน้อยแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในการควบคุมได้เพราะการติดเชื้อยังอยู่ในวงจำกัดแต่การสอบสวนโรคของเราขยายวงกว้างออกไปว่าเขาไปที่ไหนบ้างเพื่อที่จะเฝ้าระวังผู้ติดสัมผัสค่ะ
เขาเรียกอะไรเขาแยงจมูกคนเป็นพันพันหมื่นหมื่นคนนะ ผมว่าในส่วนของบางทีก็มีการ อาจจะมีการ กาดตกมานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในการควบคุมนะครับทาง โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นก็ได้ยืนยันว่าก็มีติดกันอยู่แค่นั้นนะครับแล้วก็แต่ว่าทาง มาตรฐานการสอบสวนโรคการควบคุมโรคเนี่ยเราก็ขยายวงออกไปว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างสัมผัสกับใครมาบ้างแล้วเราก็ เฝ้าระวังติดตามอาการของคนที่สัมผัส คนที่ใกล้ชิดมากก็เฝ้าระวังมากหน่อยนะครับมี วิธีการปฏิบัติอยู่แล้ว
ฮะใช้ประโยคเดิมอีกแล้วครับ
ค่ะ
กาดอย่าตก
สูงสูงหน่อยรอบนี้นะคะดูแลกันดีๆค่ะมาที่หนึ่งเรื่องเป็นการประกาศขอความช่วยเหลือนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้แฟนเพจ
ฮะ ครับ
Facebook ในหลายๆพื้นที่เขาช่วยกันแชร์แล้วล่ะในการตามหาตัวอดีตนักร้องดังคุณสิทธิ์โมทีฟนะคะเจ้าของเพลงอกข้างซ้ายหายตัวไปพร้อมกับรถเบนซ์เพื่อนหลายคนบอกว่าเป็นห่วงมากแฟนคลับบอกเป็นห่วงมากเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ ตัวของคุณสิทธิ์เองเคยป่วยด้วยโรคซึมเศร้าด้วยค่ะ คนนี้ล่ะค่ะ งานนี้เป็นการโพสต์ขอให้บรรดาทั้งแฟนคลับนะคะแล้วก็บรรดาแฟนเพจทั้งหลายช่วยกันตามหาอดีตนักร้องดังวงโมทีฟโดยสมาชิกเพจ Facebook ท่านหนึ่งมีการโพสต์ภาพสิทธิ์หรือประกาศสิทธิ์สากลวารีนักร้องนำวงโมทีฟพร้อมกับประกาศหาเนื่องจากว่าอดีตนักร้องหนุ่มกำลังป่วยด้วยโรคซึมเศร้าและโพสต์ก่อนหายตัวไปเนี่ยการโพสต์ของเขาดูน่าเป็นห่วงพอสมควรคนโพสต์นะคะบอกว่าใครเจอเบาะแสแจ้งหน่อยครับโพสต์หลังๆมาของสิทธิ์น่าเป็นห่วงมากพร้อมระบุว่าท่านใดพบเห็นพิสิทธิ์วงโมทีฟหายตัวไปพร้อมกับรถเบนซ์นะคะหมายเลขทะเบียนตามที่ขึ้นให้นี้หายไปตั้งแต่ 7 ธันวาคมพิสิทธิ์มีอาการป่วยซึมเศร้าตอนนี้ทางญาติแจ้งความเอาไว้แล้วพบเจอหรือว่ามีเบาะแสให้ติดต่อที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าสน.ในพื้นที่พิกัดสุดท้ายที่พอจะทราบกันได้คือแถวมหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ
ครับก็ช่วยกันตามหานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ยอมไม่ได้ถูกใส่ความคุณเป๊กสัญชัยนะฮะ ถูกมือดีคุณกมลพรไปเขียนข้อความประมาณว่าไปคุกคามภรรยาคนอื่นแล้วก็ถ่ายคลิปแบล็กเมลด้วย
ค่ะ
คือตัวเองก็พูดเลยนะฮะว่าเท่าที่มีอยู่เนี่ยเมียก็จะเอาตายอยู่แล้วนะฮะ
เมียยืนหนึ่งนะ
เมียยืนหนึ่งนั่นแหละนะฮะคือทำเอาคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลนะครับสามีของคุณธัญญาธัญเรศเนี่ยดารานักแสดงสาวเดือดสุดๆเลยนะพี่เป๊กเนี่ยมีผู้ชาย
โอ้
Facebook คนหนึ่งเนี่ยแอบอ้างว่าคุณเป๊กสัญชัยเนี่ยไปคุกคามแล้วก็พยายามฆ่ารวมไปถึงนะฮะไปคุกคามภรรยาของตัวเขาเองด้วยพร้อมทั้งถ่ายคลิปแบล็กเมลทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคือประเด็นนี้เนี่ยคือมันจริงหรือเปล่าหรือมันไม่จริงยังไงนะฮะ
ค่ะ
คือชาวเน็ตก็วิจารณ์ไปก่อนหน้าก่อนที่จะรู้ความจริงกันเนี่ยล่าสุดคุณเป๊กสัญชัยได้โพสต์ข้อความใน Facebook แบบนี้ว่าตอนนี้มี Facebook รายหนึ่งเนี่ยกำลังพยายามทำให้ผมเสียชื่อเสียงด้วยการเขียนข้อความแล้วก็แชร์ไปยังเพจอื่นๆที่เป็นคนรู้จักผมหรือไม่ก็ตามถ้าใครเห็นนะฮะหรือว่าได้แชร์จากเพจดังกล่าวช่วยแคปหน้าจอเอาไว้ให้ด้วยคุณเป๊กบอกด้วยนะฮะว่าก็จะใช้เป็นหลักฐานนั่นแหละเพราะผมกำลังอยู่ระหว่างการปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อดำเนินคดีแล้วก็แบบมีแฮชแท็กแบบ โมโหอะโมโหอะคิดอะไรอะแล้วฉันจะไปแบบคุกคามเมียชาวบ้านเขาทำไมเท่าที่มีเนี่ยเมียก็จะฆ่ากูตายอยู่แล้ว <laughs> อย่างเงี้ยเวรกรรมเนี่ยใครก็ช่วยกดสแปมเฟซนั้นให้ทีนะครับชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากคือภายใต้ความดุเดือดของการโมโหโพสต์เนี้ยนะฮะ
ค่ะ
พี่เป๊กก็หยอกตัวเอง ด้วยนะครับว่าถ้ามีเพิ่มเนี่ยนะฮะโอ้เมียเอาตาย
คุณธัญญาคงแบบมีเพิ่มอีกนิดสนุกแกแย่แน่เลยนะคะ มาที่หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมจะพาไปวัดหนึ่งวัดเขาไม้แก้วค่ะมีภาพลุกขเทวดา
ครับ
เขาวาดเอาไว้แบบสามมิติเลยนะคุณพอไปดูดีๆเฮ้ยลุกขเทวดาน่าคุ้นจ้ะ
คุ้นเหมือนคนดัง
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูอ่ะไปดูกัน
ฮะ
นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเสาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแบบเหมือนเสาไม้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมส่องดีๆจะมีรุกขเทวดาหน้าคุ้นคนดังระดับประเทศอุ้ย
คุ้นมาก
คุ้นมาก
หน้าคุ้นแบบเอ๊ะไข่นะ
ทายไม่ออกกันเลยพี่บินบรรลือฤทธิ์และคนนี้ค่ะ
คุณบิน
นี่
เอ๊ะไข่นะ
พี่ตู
โอ
นบอดี้สแลม้นะคะคือวาดชัดมาก
ฮะ
พระครูสุนทรรัตนาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แก้วที่อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีท่านบอกว่าทางวัดเนี่ยมีความประสงค์ที่จะวาดภาพสามมิติเกี่ยวกับพญานาคความเป็นมาของวัดภาพเทวดาก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราวาดลุกขเทวดาไว้ที่เสาดีกว่าเลยนึกถึงดาราอยู่สองคนที่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศก็คือคุณตูนนะคะกับคุณบินช่วงนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปช่วยทั้งสองคนก็แอบชื่นชมนะให้กำลังใจโอนเงินไปให้ด้วยนะคะเลยอยากจะสร้าง แนวคิดใหม่ๆให้คนเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ยกย่องคนที่เขาเป็นคนดีคนทำดีไงไม่มีเจตนาจะลบหลู่หรือว่าสร้างกระแสอะไรเลยภาพเนี่ยอาจจะมองคล้ายๆไม่เหมือนทีเดียวนะแต่บางคนอาจจะมองว่าเหมือนก็ได้เหมือนมากค่ะเห็นหน้านี่คือเหมือนเป๊ะเลยค่ะหลวงพ่อ
เหมือนเป๊ะ เนี่ย ยังไงก็พี่ตูนเป็นคนอื่นไม่ได้เลย
ใช่ซึ่งนะคะก็จะเป็นจุดที่อยากให้คนมาเช็คอินมาถ่ายรูปมาชื่นชมยินดีเพราะใครนึกถึงพี่ตูนหรือคุณบินเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีว่าเขาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศเราเยอะนะช่างทำเสร็จประมาณสัปดาห์นึงแล้วแหละประชาชนก็มาตอบรับเป็นอย่างดีนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ให้มีความแตกต่างจากวัดทั่วๆไปแต่ก็ไม่อยากให้ออกนอกแนวทางของพุทธศาสนานะเพื่อให้คนได้มีส่วนร่วมกับภาพแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในคุณงามความดีแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะไปด้วย
ครับ อันเนี้ยผมว่าดีนะครับ
ใช่
คือถือว่าเป็นกิมมิกนะฮะคราวนี้คนไปถ่ายรูปกันเยอะเลย
อยากถ่ายรูปพี่ตูน
ครับ
สามารถไปถ่ายในเวอร์ชันลูกเทวดาได้นะคะ
ฮะ
ที่แน่ต้องขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนแสนใจดีของเรา CP foton นะคะรถ CP foton เป็นรถที่มีรูปโฉมเป็นเอกลักษณ์สไตล์ยุโรปออกแบบโดยเดมเลอร์เครื่องยนต์คัมมินส์จากสหรัฐอเมริกาเกียร์นะคะหรือว่าชัสซีเนี่ยมาจากเยอรมันเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมครับพักกันครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้า มาพูดถึงโครงการคนละครึ่งกันบ้างประชาชนติดใจเลยนะ
ฮะ
ขอแบบว่าอยากให้ต่ออีกต่ออีกไปเรื่อยๆเพราะว่าทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นจริงๆพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขายของได้มากขึ้น
ใช่ คนใช้เยอะมากนะ ถ้าติดว่าคนละครึ่งนิวขายดีเลยร้านนั้นน่ะ
ใช่คือร่ำรวยกันไปแหละนะฮะ
ใช่
แต่อีกหนึ่งอาชีพที่เขาแบบขอคนละครึ่งบ้างอะแต่ยังไม่ได้เข้าโครงการเลยอะ
ค่ะ
ก็คือพี่ๆแท็กซี่นะฮะวันนี้มาร้องขอเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหน่อยเพราะว่ามันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
อ๋อ
วิตามินบีช่วยบำรุงระบบประสาท เมื่อมีอาการขาดวิตามินบีใช้ Net B Net B วิตามินบีรวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทต Net B จาก
Mega We Care ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
ใช่ มีรสดั้งเดิม สเปียร์มินต์